ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดในเบื้องต้นของอวิชชาย่อมไม่ปรากฏ ก่อนแต่นี้อวิชชามิได้มี แต่ว่าอวิชชาเพิ่งมีต่อภายหลัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำกล่าวอย่างนี้แหละ เป็นคำที่ใครๆควรกล่าว และควรกล่าวด้วยว่า อวิชชาย่อมปรากฏเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ถึงแม้อวิชชานั้น ก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของอวิชชา คำตอบพึงมีว่า นิวรณ์ทั้งหลายห้าประการเป็นอาหารของอวิชชา ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ถึงแม้นิวรณ์ทั้งหลายห้าประการ ก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของนิวรณ์ทั้งหลายห้าประการ คำตอบพึงมีว่า ทุจริตทั้งหลายสามประการ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ถึงแม้ทุจริตทั้งหลายสามประการ ก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของทุจริตทั้งหลายสามประการ คำตอบพึงมีว่า การไม่สำรวมอินทรีย์ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ถึงแม้การไม่สำรวมอินทรีย์ ก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ คำตอบพึงมีว่า ความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ถึงแม้ความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะ ก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะ คำตอบพึงมีว่า อโยนิโสมนสิการ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า ถึงแม้อโยนิโสมนสิการก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของอโยนิโสมนสิการ คำตอบพึงมีว่า ความไม่มีศรัทธา ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ถึงแม้ความไม่มีศรัทธา ก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของความไม่มีศรัทธา คำตอบพึงมีว่าการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ถึงแม้การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม คำตอบพึงมีว่าการไม่คบสัตบุรุษ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แล เมื่อการไม่คบสัตบุรุษเป็นไปบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำการไม่ได้ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำอโยนิโสมนสิการให้บริบูรณ์ อโยนิโสมนสิการบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้ว ย่อมทำทุจริตทั้งหลายสามประการให้บริบูรณ์ ทุจริตทั้งหลายสามประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำนิวรณ์ทั้งหลายห้าประการให้บริบูรณ์ นิวรณ์ทั้งหลายห้าประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำอวิชชาให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารแห่งอวิชชานี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนหนักๆตกลงบนภูเขา น้ำฝนนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมทำซอกเขา ซอกผา และลำห้วยทั้งหลายให้เต็ม ครั้นซอกเขา ซอกผา และลำห้วยทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำบึงน้อยทั้งหลายให้เต็ม บึงน้อยทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำบึงใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม บึงใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำแม่น้ำน้อยทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำน้อยทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำแม่น้ำใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำมหาสมุทรสาครให้เต็ม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารแห่งมหาสมุทรสาครนั้น ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ และเต็มแล้วด้วยอาการอย่างนี้ นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น กล่าวคือ การไม่คบสัตบุรุษเป็นไปบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำการไม่ได้ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำอโยนิโสมนสิการให้บริบูรณ์ อโยนิโสมนสิการบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้ว ย่อมทำทุจริตทั้งหลายสามประการให้บริบูรณ์ ทุจริตทั้งหลายสามประการบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำนิวรณ์ทั้งหลายห้าประการให้บริบูรณ์ นิวรณ์ทั้งหลายห้าประการบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำอวิชชาให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารแห่งอวิชชานี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้